คุณของแม่นะฮะให้กับผู้ฟังได้ฟังกันหลายรอบแล้วเพราะว่าเข้าในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาตินั่นเองทักทายไปทางน้องลักษณ์ดวงดาราทักทายกับแฟนรายการเราหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ
<chuckles> ครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันแม่ค่ะ
โอ้ครับได้เลยฮะแล้วลักษณ์ดวงดารานี้ร้องเพลงนะครับพระคุณของแม่นี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วรู้สึกว่ามีหลายเพลงที่น้องลักษณ์ดวงดาราขับร้องนะครับ
อันนี้รวมทั้งหมดตอนนี้ที่ทำเสร็จก็ประมาณ 11 เพลงค่ะ
โอ้ครับได้เลยได้เลยโอ้แล้วก็พระคุณของแม่นี่ก็เป็นหนึ่งใน11เพลง
อะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ลักษณ์ดวงดาราเนาะทำไว้โอ้นี่ไพเราะพี่หน่องขอชมว่าร้องได้ดีจริงๆถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้นะฮะทำให้เรารักแม่มากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<chuckles> แล้วใครแต่งให้ครับเพลงนี้
อันนี้คือในใจอยากร้องเพลงเกี่ยวกับแม่มาตั้งแต่จำได้ว่าตัวเองอยากร้องเพลงอะค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วทีนี้ก็เลยขอไปทางอาจารย์สุทัศน์ห้วยหงส์ทองค่ะ ว่าช่วยแต่งให้เกี่ยวกับคุณแม่หน่อย
อ๋อครับ
เกี่ยวกับพระราชินีของเรา
อ๋อครับครับ
ด้วยค่ะ แม่หลวงของเราค่ะ
ครับอืม
แล้วก็บังเอิญมาลงล็อกที่เป็นแบบคุณแม่แบบธรรมชาติค่ะ แบบชนบทบ้านเรารวม
อ๋อ
เขาเรียกว่ารวมกับ คุณแม่ทั่วๆไปทุกท่านที่เป็นคุณแม่ค่ะ
ครับ อ๋อนั่นนะครับเนาะอ๋อได้เลยๆแล้วเพลงนี้ยากไหมครับตอนร้องครับ
ค่ะ ตอนร้องยอมรับว่ามันเหมือนกับว่าเราอยากร้องอยู่แล้วมั้งคะร้องง่ายค่ะ
ครับอ๋อครับๆๆๆถ้าเรารักอยู่แล้วเนาะรักในเนื้อเพลงรักในเนื้อหาของเพลงอยู่แล้วโอ้แล้วก็ร้องง่ายด้วยเนาะโอ้บางคนนี่ร้องเพลงแม่นี้ยอมรับว่าร้องยากเพราะว่าบางทีมันตรงกับใจของเราบางทีก็ทำให้เราร้องยากนั่นเองร้องไปไม่ได้
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นึกถึงแม่อะไรทำนองนั้นเองเนาะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีอะไรจะฝากให้แฟนรายการของเราได้บ้างได้แนะนำผลงานเพลงของน้องลักษณ์ดวงดาราครับ
คือเพลงของน้องรักเนี่ยนะคะ ออกทางยูทูบเกือบทุกเพลงแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ก็เชิญกดเข้าไปได้เลยค่ะ
ๆครับ
ลักษ์ดวงดาราค่ะมีเคยออกอัลบั้มชุดแรกเมื่อ
ครับ
10 กว่าปีที่แล้วค่ะ
อ๋อครับ
ก็ยังมีอยู่ในยูทูบค่ะ
อ๋อครับๆๆได้เลยได้เลยแล้วก็ช่องทางเข้าล่ะครับก็พอพิมพ์คำว่าลักษณ์ดวงดารามันก็จะขึ้นเลยใช่ไหมครับอา <chuckles>
ค่ะ ค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
โอเคๆแสดงว่าติดชาร์ตแล้ว
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
<laughs> สามารถคีย์เข้าไปง่ายเนาะโอเคไม่ต้องเข้าไปหาค้นหาอะไรมากมายเนาะอาได้เลยๆน้องลักษณ์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมหากไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่หน่องจะได้เปิดเพลงพระคุณของแม่ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ เพิ่มเติมก็คืออยากฝากถึงคุณลูกค่ะ
ครับ
ว่าพระคุณแม่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอให้ทุกท่านรักแม่นะคะ เพราะว่า
อ๋อ
คุณแม่ทุกท่านรักลูกอยู่แล้วค่ะ
ครับโอ้ใช่เลยครับจริงใจมาก <laughs> งั้นส่งเพลงนี้เลยเนาะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
พระคุณของแม่ลักษณ์ดวงดารานะครับที่เปิดให้ผู้ฟังได้ฟังกันหลายรอบแล้วล่ะอ้าววันนี้เติมเต็มเป็นพิเศษนะครับในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติ12สิงหาคมนะครับ อาได้ๆๆ <laughs>